สวัสดีค่ะ
Mhm.
อ๋อเข้าใจแล้ว มาธิลด้าและเจอรี่กำลังจะเริ่มแข่งกันแล้ว
Hey, hey.
นั่นเสียงแตรรถของใคร โอ้ไม่นะโครโคไมเจ้าจระเข้มาที่นี่ด้วยดูเหมือนเขาอยากจะแข่งด้วยนะ
Hmm. Hmm. Mhm.
ฉันรู้ว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ครับ
Hey.
แปลงร่างกันเถอะ
Uh-huh.
อะไรเหรอ
Uh-huh. Ha. Hey. Ah. Huh. Huh?
อย่าเพิ่งมั่นใจนายอาจวิ่งเร็วไม่พอก็ได้
Hmm. Huh? Uh-huh. Mhm.
รถแข่ง Super Racing Car
Ha.
เยี่ยมเลย
Uh-huh. Uh-huh.
ว้าวรถพวกนี้เร็วมากๆเลย
Hey. Mm?
โอ้ไม่นะโครโคไมกำลังทำอะไรบางอย่าง โหเกือบไปแล้ว เฮ้ยนั่นมันไม่แฟร์เลยนะ
Oh. Mm?
พวกนายเป็นอะไรไหม
Mm.
แย่มากเลยนะโครโคไม
Uh-huh. Uh-huh. Oh. Hmm. Oh. Hmm.
คิดอะไรออกแล้วใช่ไหม
Hey. <laughs> Hmm. Hey.
แบบนั้นล่ะซุปเปอร์ทรัคนายไล่ทันแล้ว
Hmm. Uh-huh.
นายเล็งเป้าไปที่แอ่งน้ำใช่ไหม ตรงเป้า เย้ยินดีด้วยซุปเปอร์ทรัค ฉันคิดว่าเจอรี่และมาทิลด้ากำลังโกรธนายนะโครโคไม ขอบคุณซุปเปอร์ทรัคสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมกันเถอะ ซุปเปอร์ทรัคอ๋อเข้าใจแล้วฮ่าฮ่าทำได้ดีมากเลยครับ มันเป็นวันฮาโลวีนในคาร์ซิตี้ทุกคนกำลังวุ่นกับการเล่น Trick or Treat
Uh-huh.
สวัสดีเด็กๆเครื่องแต่งกายยอดไปเลย นั่นอะไรเหรอ โอ้ไม่นะเด็กๆมีคนขโมยลูกกวาดไปเหรอ
Mm?
คล็อกโคไม้นั่นเอง เขากำลังหนี
Mm.
เขาไปจับเขากันเถอะ
Mm. Hmm. Hey. Huh.
ดูสิเขาอยู่นั่น
Mm. E. O. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
รถบนถนน ดีเลย
Mhm. Uh-huh. Mhm. Hmm. Mhm. E. Hmm. Hmm.
สวัสดีเบน นายเห็นคลอกโคไมล์บ้างไหม
Hmm. Huh? Huh? Hmm. Hmm.
นายมีแผนการบ้างไหมซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
ใช้ ST 3000 กันเถอะ เฮลิคอปเตอร์นำทางงั้นเหรอ เดาซิว่าใครมาเด็กๆ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค นายช่วย save วันฮาโลวีนเอาไว้ได้
Ha.